เปิดหม้อรอเลยครับทุกคน วันนี้ครัวเหนือบะใจ๋ล้ำจะปามาแป๋งน้ำงิ้วลำแต๊ลำว่ากั๋นครับ ใผบ่เกยกิ๋นต้องลอง ใผเกยกิ๋นแล้วบ่ดูถือว่าพลาดครับ ฝากกดหัวใจ๋ กดไลก์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปกั๋นตวยนะครับ แล้วไปดูสูตรทำน้ำงิ้วหม้อนี้กั๋นเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เอาพริกแห้ง รากผักชี ตะไคร้ลงไปตำรวมกั๋นเลยครับ อันนี้ผมกั๋วมันบ่เผ็ดครับ ผมก็เลยใส่พริกแห้งลงไปแหมหน้อย แล้วก็ใส่หอมขาวไปสักสองกำมือครับ แล้วก็ตำหื้อเข้ากั๋น แล้วก็ใส่ข่าลงไปสักหัวนึ่งครับ ใส่หอมแดงตวยนะครับ สักสี่ห้าหัวครับ แล้วก็ตามด้วยถั่วเน่าแผ่นสักสองแผ่นนะครับ อันนี้ผมย่างมาแล้วครับ แล้วก็ใส่กะปิสักกึ่งจ๊อนครับ ใส่มะเขือเทศสักสองลูกครับ อันนี้ใผใส่บ่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้เป๋นสูตรของแม่ผมครับ ตำหื้อเข้ากั๋น แล้วก็ใส่เครื่องปรุงสำเร็จรูปสักหนึ่งซองนะครับ แล้วก็ตำๆ คุเลคุเลหื้อเข้ากั๋นเลยครับ ตำเสร็จแล้วหน้าต๋าจะงามประมาณนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอากระทะขึ้นมาตั้งหื้อฮ้อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาน้ำพริกตี้เฮาตำตะกี้ลงไปคั่วได้เลยครับ พอเฮาคั่วได้ตี้แล้ว เฮาก็เอาหมูสับลงไปผัดหื้อหอมได้เลยครับ พอคั่วจ๋นหมูสับสุกได้แล้ว ก็เตรียมนำไปใส่หม้อตี้ตุ๋นซี่โครงกับตุ๋นตี๋นไก่ไว้ได้เลยครับ หม้อนี้ผมต้มซี่โครงกับตี๋นไก่แล้วก็ดอกงิ้วไปแล้วนะครับ พอต้มหื้อสุกได้ตี้แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปเลยครับ แล้วก็ตามตวยน้ำป๋าสักสองปากครับ อย่าลืมใส่รสดีของอร่อยไปตวยนะครับ สักหน้อยนึ่ง พอคนหื้อเข้ากั๋นแล้วก็เอาเลือดไก่ตี้เตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ ตามตวยพระเอกของเฮา มะเขือเทศน้อย ผมใส่ประมาณสัก 200 กรัมครับ เสร็จแล้วครับ น้ำงิ้วของเฮาน่ากิ๋นก่อครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ ฮ้อนๆ ทุกคนมากิ๋นตวยกั๋นนะครับ